สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับกับข้าวกับใจเนาะจ้าเมนูทางแดนใต้มาฝากพี่น้องเนาะจ้า
มา มื้อนี้ได้เมนู ผัดพริกแกงสะตอใต้ใส่กุ้งจ้า
ขั้นตอนแรกเราก็เอากุ้งมาแกะเปลือกผ่าหลังให้เรียบร้อยก่อนจ้า
แล้วเอากุ้งไปล้างน้ำเกลือทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยเด้อจ้า
ทำความสะอาดของคาวเสร็จเรามาต่อเครื่องแกงเลยจ้า
ปั่นพริกกับกระเทียมเพิ่มความเผ็ดร้อนลงไปจ้า
แต่บ่ต้องหลายคักเด้อ เพราะว่าเราสิใส่พริกแกงใต้ลงไปอีกอยู่จ้า
เสร็จแล้วติดเตาเลยจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยพริกกับกระเทียมที่เราปั่นไว้
ผัดให้หอมเลยเด้อจ้า
แล้วตามด้วยพริกแกงใต้ลงไปเลยจ้า
แล้วเราก็ผัดพริกกับพริกแกงให้เข้ากันดีเด้อจ้า
เสร็จแล้วเติมน้ำลงไปนิดหน่อยจ้า
คนๆแล้วปรุงรสตามใจชอบได้เลยจ้า
ใส่เครื่องปรุงลงไปให้ครบ เสร็จแล้วคนๆให้เข้ากันนะคะ
เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไปอีกนิดหน่อยเด้อจ้าบ่ให้น้ำพริกแกงเรามันแห้งกระทะจนเกินไปเด้อ
เพื่อ
ขั้นตอนต่อมาใส่สะตอของเราลงไปเลยจ้า
ค่ะ
สะตอเม็ดสีสวยจ้า สะตอใต้แท้ๆเลย ชิมรสชาติว่าโอเคยัง ถ้าแซ่บแล้วเรามาใส่กุ้งลงไปเลยจ้า ผัดไปเรื่อยๆจนกุ้งของเราสุกดีเด้อจ้าแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า
แค่
ผัดพริกแกงสะตอใต้ใส่กุ้งแซ่บเผ็ดร้อนจากเครื่องแกงใต้แท้ๆเลยจ้า
แซ่บ
ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยจ้า พร้อมราดหน้าด้วยผัดสะตอของเราจ้า แซ่บๆเลยข้าวก็ราดข้าวเลยจ้า
มักราด
หรือจะมักเป็นตักเป็นกับข้าวใส่ถ้วยต่างหากก็ตามที่ทุกคนสะดวกเลยจ้า
พี่ๆเพื่อนๆคนไหน
สนใจเครื่องครัวที่ใช้ในคลิปนี้เนาะจ้าสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยจ้าแล้วพ้อกันใหม่กับกับข้าวกับใจคลิปหน้าเด้อจ้า
กด แล้ว